ใหม่ ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ป้องกันจุดขาว ปิดจุดเสี่ยงฟันผุ
ขึ้นชื่อด้านการค้นหาพ่อค้าหน้าตาดีนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนซอกไหนหลืบไหนเนี่ยคนดูของเราก็สามารถที่จะไปส่องหามานำเสนอเราได้
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่ในถนนที่เขาทำท่อขุดถนนจนไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะคะคุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะนะคะฝ่าท่อที่กำลังทุบตึงตังนะคะมาเจอพ่อค้าของเราได้นะคะนี่เสื้อผ้าของเรานะคะนี่
ค่ะ ค่ะ
จัดผักอยู่ทางนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวให้ชาวเทยเที่ยวไทยรู้จักนิดนึงค่ะ
ไม่ใช่คนนี้ขอโทษนะคะคุณพี่ขอโทษนะคะอยากได้กะหล่ำปีก็ไม่บอกโอ้ ร้านเขาอยู่ฝั่งนู้น ร้าน Rice Shot
ใช่ ฟังชื่อและเห็นหน้าร้านแล้วทุกคนอาจจะมีความงงงวยว่ามันคือร้านอะไร
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำความรู้จักกับพ่อค้าจากร้าน Rice Shot กันนะคะ
ค่ะไม่แน่นะคะทำความรู้จักเสร็จอาจจะยังงงอยู่ก็ได้ค่ะ
อยู่กับพ่อค้าของเรานะคะคุณป๊อบนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
คุณป๊อบค่ะแนะนำตัวให้ชาวไทยได้ไทยรู้จักหน่อยค่ะ
ครับผมก็ชื่อป๊อปบุชรินนะครับผมตอนนี้ก็เปิดกิจการเอ่อร้าน Rice Shot ครับผมข้าวช็อต
จะมัวกังวลไปทำไม
สิ่งที่แบบเป็นข้อสงสัยมากนะคะเมื่อเดินเข้ามาถึงในร้านนี้ก็คือ
ค่ะ อืม
นี่มันร้านอะไรอ่ะ
ทุกคน
เดาไม่ถูกอะว่ามันคือร้านอะไรอ่ะ
ขายอะไรบ้าง
เอ่อเป็นร้านข้าวช็อตครับขายข้าวเป็นเอ่อลักษณะขายข้าวเป็นคำครับ
ฮะ
ตักใส่ช้อนนี่เหรอฮะ
ใช่ครับผม
ฮะ
อ๋อเหรอ
ก็คือต้องบอกก่อนว่า โดยสมมติสมมติเวลาพี่ไปเอ่อกินข้าวอย่างเงี้ยพี่อยากกินกับข้าวหลายอย่าง
ฮะฮะ
อืม
ฮะฮะใช่ใช่
ใช่ไหมครับผม ก็สามสิบบาทสามสิบห้าบาทคือได้กับข้าวจานเดียวใช่ครับผมแต่นี่คือเราขายช้อนช้อนละหกบาท
อย่างเดียวเออ
คุณได้กินกับข้าวหลายอย่าง
อ๋อ
ขายเป็นช้อน
ใช่ครับผมมีมีกับข้าวหลายอย่างให้คุณเลือกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิง
เอาว่าตาละ
อืม
ผู้หญิงสั่งทิ้งกับข้าวจานหนึ่งบางทีกินไม่หมด
เหลืออย่างนี้อ๋อ
ครับผมนี่ก็สั่งพอดีอิ่มเหลือตังค์กินน้ำ
อ๋อ
อ๋อตาย
ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม
ไอเดียดีจังเลยอ่ะ
คิดมาจากไหนฮะอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนหรือว่า
อันนี้ เอ่อได้แรงบันดาลใจมาจากน้องครับผมน้องน้องที่บ้านผมต้องไปซื้อซูชิกินที่โรงเรียนทุกวันซูชิมันก็แบบเป็นของญี่ปุ่นอะเออทำไมแบบ
อ่า เอาคำหนึ่งเออเออ
มันไม่มีอะไรที่เป็นแบบของไทยๆแบบพวก ข้าวพะแนงข้าวหมูกรอบข้าวอะไรพวกลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คือมันก็เป็นคำคำเป็นชิ้นๆเหมือนกันกินง่ายๆเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ผมทำไม ใช่ใช่ผมผมบางทีผมเอาจะเอามาใส่เอ่อแก้วช็อตใส่ช้อนใส่อะไร
อืม
อ๋อใส่แก้ว
อ๋อ
เสิร์ฟ
ช็อต
อย่าง
ใส่แก้ว
ด้วย
นี้นี่เอง
ช็อตด้วย
อืม
แต่จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งนะที่
ครับผม
ค่ะ
แบบเราจะสามารถกินกับข้าวได้หลายๆอย่างโดยที่เราแบบอาจจะไม่ต้องเสียเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือ
อืม อืม
บิณฑบาต เนาะ
ครับผม
เราก็จะได้ข้าวแบบแล้วแต่ญาติโยมว่าเขาอยากจะมอบอะไรแบบบาตรอะไรให้เรา
<chuckles>
เออ
เนาะแล้วเราก็ทานแบบได้หลายอย่างเลยอันนี้ไม่ต้อง
เออใช่ ถูกหรือบางทีอยากจะเอาใส่ถ้วยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไปตามสามแยกสี่แยกก็มีเป็น
เออเออ
อันนั้น
ถ้วยเล็กๆแล้วเราก็ได้กินกับข้าวหลายอย่างเหมือนกัน
อื ม
บ้า เขาไม่ได้เรียกว่าถ้วยมันเป็นกระทง
เออนั่นแหละเหมือนกัน และกับข้าวมันจะมีเยอะแยะประมาณไหน
เออกับข้าวมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ จะมีอ่าเป็นอะไรที่แบบ คนกินทั่วไปครับผัดกะเพราข้าวไข่เจียวข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
ฮะ
ฮะ
ขนาดนั้นได้เลยเหรอ
อันนี้มีไหมคะ
อะไรจ๊ะ
หอยผัดน้ำมันหมี่มีไหมคะ
แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นเอ่อ special menu ก็คือจะเป็นแบบ เอ่อแล้วแต่แล้วแต่วัน
ค่ะอย่างวันนี้วันพุธเป็นอะไร
พุธ
อาจจะเป็นหอยลาย
หอยลายอ๋อ
อ๋อหอยลายหอยลายเนี่ยวันก่อนอะ
อืม
คนมาหาว่าฉันไปแบบขอไลน์ผู้ชายเว้ยเออ
โหรอ อืม
จริงผิดเลยฉันไปขอหอยลายเขาเว้ย
โหรอพูดว่ายังไง
แล้วคำว่าหอยมันแบบลงไปในคอยเฮ้ยขอหอยลายดิ
ไข่
ผู้ชายให้ไลน์มาไม่ใช่
<chuckles>
ไม่เอาไม่อยากได้
ไม่ใช่ฉันจะเอาผัดพริกเผานี่ แล้วกับข้าวนี่ใครทำอ่ะ
กับข้าวเอ่อจะมีเอ่อเป็นน้อง ที่อยู่ที่ร้านแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เขาไม่อยู่
ค่ะ
เพราะเขาไปทำกับข้าวให้ร้านอื่นอยู่
อ๋ออย่างนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับผมแล้วก็จะมีช้อนให้ให้ทาน
เออตอนแรกก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็น
เพราะถ้ามัน
เออเออ
ยังไง
จะกินยาก
เออ
อันนี้จะเป็นแบบแกงเขียวหวานครับผม
อ้าวเขียวหวานมันไม่ใช่ส้มเหรอคะ
ดีไหม เฮ้ยแกงก็ แกงก็เขียวหวานเหมือนกันมีเหมือนกัน
แกงก็มีเหรออ๋ออ๋อนี่เหมือนว่านะคุณป๊อปถ้าเกิดว่าเราอะมีแก้วช็อตอย่างนี้แล้วอะเราเพิ่มกระดานพวกที่มันมีตัวอักษรอะแล้วก็มีช่องใช่
ครับผม
ไม่ใช่กอไก่ฮอนกฮูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมเผื่อจะ
อืม
เออ
เพิ่มฐานลูกค้า
ใช่พอเขากินนี้เสร็จน่ะนั่นจึงใช้กันนี้ก็ได้คุณก็เขียนกันเนี่ย
ครับผม อ๋อ
แล้วก็นะ แล้วก็เพิ่มที่ออกถือว่าเป็น
ใช่อืม
เป็นแบบ Friday night อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อืม
บาร์ฝรั่งอ่ะก็จะมี bingo night อย่างงี้ใช่ไหมเออ
ของเรามีอะไร
อันนี้ก็จะเป็น ผีถ้วยแก้ว night
เป็นแค่ไหน
ลูกค้าเห็นว่าแถวเนี้ยอยู่ใกล้อันนี้ด้วยมหาวิทยาลัย
ครับผม
ค่ะ
มีลูกค้าพวกวัยรุ่นอะไรอย่างนี้มานั่ง hang out ส่วนมากเป็นเพศไหนอะไรอย่างนี้มีระบุ
เอ่ อ มีทุกเพศนะครับผม
ทุกเพศทุกวัยเหรอ
ใช่ผู้ผู้ผู้ชายมีครับผม
ผู้ชายมี ผู้หญิงมี
มีครับผม
กระเทยมีไหมคะ
อ่ายังไม่มีเลยนะ
ตายแถวนี้ความเจริญน่าจะยังไม่เข้าถึงไม่มีกระเทย
จริงเหรอ แล้วเวลาแบบลูกค้าผู้หญิงมาเนี่ยเขาเคยมีแบบอาการสังเกตตัวของเราแล้วก็สนอกสนใจแอลเอออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีแบบว่าแซวๆมีอะไรอะครับเงี้ยครับผมก็แบบ
เหรอ แต่ว่ายังไงคะ
บางทีก็แบบเดินผ่านหน้าร้านไปแบบเหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่กล้าเข้าแบบเพราะไม่รู้เป็นร้านอะไร
อ๋อ
อืมไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไร
ใช่ ใช่ <laughs> ประเด็นก็คือไม่ไม่รู้เพราะร้านเพิ่งเปิดไงผมยังไม่ได้ทำแบรนด์นิวทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็ไม่กล้าเข้า
ครับผม
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าตอนเปิดร้านนั้นเขาก็หลวงพ่อก็ได้
อืม
<coughs> ล้อมสายสิญจน์แล้วก็เจิมกระแจะไปแล้วนะ <laughs> ผู้หญิงบางประเภทก็จะไม่กล้าเข้า
คนนะไม่ใช่ผีอืม
เหรอผู้หญิงก็มีแซว
อืม
มีแซวครับ
ชายฉกรรจ์เคยมาแซวบ้างไหมคะ
ก็มีแบบว่าแบบประมาณแบบ บอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออให้เพื่อนเพื่อนมามาพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
เหรอ
ไป
เดี๋ยวนะเขาเขา
พูดว่าอะไร
ชายฉกรรจ์เขามาพูดกับเราว่า
แบบว่าแบบ
น่ารักจังอย่างเงี้ยเหรอ
เออ อ่าประมาณนั้นนะครับเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออตายเพื่อนบอกว่า
คือไงหน้าหนวดมาหน้าหนวดมาแล้วก็
มีมีมีครับมีมีหมดนะครับ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
คิดว่ามันอยู่ยากขึ้นไหมคะ
<laughs> อ่าก็ ก็ตามสภาพไปครับ
อืมปรับสภาพ
อืม
ตามสภาพ
ไป
คุณเพื่อนลูกค้าสาวๆเคยมาแอลเพื่อนเราบ้างไหมเวลาแบบ เวลาเพื่อนเราอยู่ร้านเนี่ยมีลูกค้าผู้หญิงเข้ามา
มันมันออกสื่อได้เหรอ
แอล ได้ได้
ออกสื่อได้ครับอ้าวยาวเลยนะ
เออเออเอออยากฟังอ่ะเพราะมันเพราะเมื่อกี้
ยาว เล่าเลยว่ามาถึงต้องดีลยังไงพูดอย่างนี้ดีกว่า
เออเมื่อกี้
อ๋อมาถึงเราก็ ก็ต้องเข้าไปคุยก่อนเพราะว่าด้วยฐานหน้าตาเขาดีด้วยไง
ผ่าน
เออ
เข้าไปคุยปุ๊บทีนี้ลูกค้าจะติด
หน้าตา
ใช่ไหมพอติดปุ๊บเราก็ได้กำไร
เออ
อ๋
แค่นั้นแต่หลัง
เออ
อ
จากนั้นไปผมไม่รู้นะ
อืม
ว่าเออไปทำอะไรมาลูกค้าถึงติดอะไรเงี้ย
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
อันนั้นนอกรอบเราไม่รู้
อาหารอร่อย
เออ
อ่า
ลูกค้าก็มาบ่อยๆอย่าง
อ่
ใช่ครับผ
งี
า
ม
้อืม
ความความเป็นกันเองอะครับผมสนิทกับลูกค้า
ใช่
เรียนเองเกินไป
ผม ใช่
เรียกว่าก็คุยกันจนลูกค้าติดนะคะ
อ่า
ครับผมประมาณนั้น
ตาแดงนะคะโรคตาแดงนะคะ
ทำไมไม่ใส่แว่นตาดำไว้ล่ะ
นี่พ่อค้าไหนยิ้มสิคะ เออฟันกำลังจะสวยงามนะคะเราก็ได้มีของที่ระลึกนะคะที่เหมาะกับฟันสวยของคุณป๊อปนะคะนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
กล่องรูปฟันนี้นะคะมอบให้นะคะ
โอเคครับผม
เดี๋ยว แล้วของข้างในอ่ะเอาไปทิ้งทำไม
ทำไมแม่
ให้ไปด้วยกัน
ให้ไปด้วยเหรอ
ใช
อ๋อฉัน่ไม่รู้ว่ะ
เพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะเป็น gift set นะคะจากยาสีฟันซิสเตมาสูตรใหม่ค่ะสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์นะคะเอาไปใช้นะคะเป็นเกราะป้องกันฟันผุได้เป็นอย่างดีค่ะและยังป้องกันจุดขาวขุ่นนะคะที่เป็นจุดเริ่มต้นของฟันผุได้ด้วยค่ะ
ครับ
นี่มอบให้คุณป๊อบเลยนะคะ
ครับ
อ่ะ อีกหนึ่งคำถามที่ต้องถาม
จ้ะ
ครับ
มันเข้ามายังไงคะ
ทำไมข้างหน้าถึงต้องทำถนนเยอะขนาดนั้น
โอ้
เอ่อวิธีที่เข้ามาก็เอ่อรัชดาสามสิบหกนะครับผมแยกสิบเอ็ดนะครับผมเอ่อเข้าซอยมาประมาณสัก ร้อยเมตรก็จะเยื้องๆกับร้านตะขบอะครับผม
อืม
อืมรัชดา
สามสิบหก
สามสิบหกแยกสิบเอ็ดมองหาร้านตะขบไว้
แยกสิบเอ็ด ครับผม ครับผม
แล้วก็ไปทานข้าวที่ร้านตะขบก่อน เสร็จผมค่อยมาทาน Rice Shot ถือว่าเป็นของหวาน
อ่า
มาทานที่นี่ให้มันทีเดียว
ก็ได้ครับผม
เอาเหรอ
เลยไหมล่ะ
อืม
เออง่ายกว่านะ
เออ
ครับ
คะ
ค่ะ
ผม
มีแบบ
อืม
Facebook Facebook อะไรให้ติดตามหรือเปล่าคะ
เอ่อพิมพ์ Facebook ได้เลยครับผมเอ่อ R I C E S H O T ครับผม Rice Shot
อืม
ครับผมไปกดไลค์ได้
นี่นะ
ค่ะ
ครับ
คะอ่ะแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารของร้าน Rice Shot ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
คุณป๊อบมากขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
เพื่อนๆด้วยนะคะ
ะ
ที่มาช่วยบอกเล่าความจริง เรื่องเด่นเย็นนี้
ถูก
ครับ